ชมพระกรุพระเก่ายามคำ่ำในวันนี้ขออนุญาตพาเพื่อนๆชมพระกรุพระเก่าพระอายุพันกว่าปีพระศิลปะหริพุนชัยขนาดตั้งบูชาเนื้อดินเผาและพระ <c oughs> ขนาดเล็กนะองค์นี้เนื้อสำลิกเนื้อดินขาวเนื้อดินแดงหริพุนชัยหรือ ลำพพนในยุคป,ปัจจุบันปัจจุบันเรียกกันว่าลำพพนองนี้เป็นพระบูชาเนะื้อดินเผาเช่นกันขนาดค่อนข้างใหญ่หน้าตักน่าจะอยู่ที่ประมาณเจดนิ้วนะส่วนอันนี้อยู่ที่ประมาณสองนิ้วครึ่งนะถึงสามนิ้วดินลำพพลหรือดินหริรพุนชัยนั้นมีทั้งสีแดงนะเขียวขาวแล้วก็ดำนะเขียวขาวดำแล้วแต่ว่า อ,อยู่ที่แหล่งดินแล้วก็การเผาศิาละปะนั้นเป็นศินละปะผสมประสานระหว่างสีวิชัยกับลบบุรีมงกุฎที่ใส่เป็นลักษณะเทิดขนนกแบบลบบุรีเหตุเพราะพระนางจัมมเทวีนั้นเดิมนั้นพระองค์ประทับอยู่ที่ละโวหรือลบบุรีแล้วก็ได้เดินทางขึ้นไปครอบครองฮริภุชัยตามการทูล ขอของฤรษีที่ทำการสร้างนครฮริพุญชัยขึ้นฉะนั้นศิลปะจึงผสมประสานเพราะบันทึกมีไว้ชัดเจนว่าตอนที่พระนางเสด็จไปคลอ,องนครฮริพุญชัยนั้นได้พาเอาบรรดาผู้มีฝีมือก็คือบรรดาช่างฝีมือต่างๆไปอย่างละห้าอยนะอย่างละห้าร้อยพร้อมทั้งสมณนะพราหมณ์ทั้งหลายนะผู้มีความรู้ด้านต่างๆ ฮาริพุนชัยจึงจเจริญรุ่งเรืองเหตุเพราะว่า,าพระนางมีที่ปรึกษาแล้วก็มีช่างฝีมือต่างๆแม้กระทั่งผู้มีความรู้ในทุกศาสตร์ทุกแขนงติดตามพระนางขึ้นไปด้วยฉะนั้นเมืองฮาริพุนชัยจึงจเจริญรุ่งเรืองมายาวนานอันนี้นะสนิษ์อย่าคิดว่าของฮาริพุนชัยหรือของลำพูนไม่มีสำลิศพระรอดก็มีสำลิศนะได้เคยพบหลายๆอย่างทุกกลุก นะเคยพูดมาเสมอว่าพัดทุกกรุทุกเมืองมีครบทุกเนื้อมีครบทุกเนื้อไม่ว่าจะเป็นตะกัวสนิมแดงไม่ว่าจะเป็นชิ้นเงินไม่ว่าจะเป็นดินเผาหรือสำริดแล้วแต่ว่าจะมีเนื้อไหนมากนะเนื้อไหนมากกว่ากันอันนี้ก็เป็นที่ยืนยันได้นะว่ากรุลํลำพูลก็มีเนื้อสำลิดเช่นกันท่านอาจารย์คมลงน้ำนทองทุกวันไหนครับอาจารย์จรพุทธพฤหัสศุกร์ ลงณชพนรังสีหรือวันณน,นาททองลงสาริกาลิ้นทองลงฝ่ามือทองโภคทรัพย์ที่สำนักจะลงสามอย่างนะแล้วแต่ใครจะลงอะไรหรือจะลงครบสูตรทั้งสามอย่างก็แล้วแต่ลูกศิษย์ของอาจารย์เมื่อกี้ที่มาเนี่ยอาจารย์เป็นคนหน้าตาดีนะ,ะผมถามนิดนึงนาาผมถามนิดหนึงครับคนหน้าตาสวยแล้วทําไมจึงต้องมาลงณหน้าททองครับท่านอาจารย์ ถือว่าเป็นความเชื่อของของแต่ละบุคคลก็แล้วกันนะเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลแล้วกอ็อาจจะลงเพื่อสร้างความมั่นใจก็ได้นะเ,เรื่องความศักดิ์สิทธิ์เรื่องอะไรนะเขาก็อาจจะมีความเชื่ออยู่บ้างแต่จะเต็มร้อเปอร์เซ็นหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึง่งใครที่แน่ๆก็คือลงแล้วเกิดมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นทางสำนักอสมบริพกแก่สุพรรณบุรีของเรา มีโครงการนะสร้างพระพุทธรูปพระประธานอุโบสถถวายให้กับวัดเทพทรงธรรมตำบลทรงธรรมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะซึ่งก็งบประมาณน่าจะอยู่ที่ประมาณนะหกแสนบาทนะอาจจะขึ้นลงบ้างนะแล้วตอนนี้นะก็ใช้เงินส่วนตัวทำการซื้อทองเหลืองแท่งหรือว่าทองแท่ง Uh huh. อาเอาไว้จํานวนหนึ่งก็ถือว่าพอแล้วะทีนี้พอใกล้เวลารู้ว่าวันที่จะทําการเททองเราก็จะให้ช่างได้มาทําการปั้นหุ่นปั้นหุ่นองค์พระพุทธรูปคือปั้นด้วยคิดผึ้งก็ช่างเขาก็เลยอีกห้าหมื่น่ uh huh. ะ <c oughs> เดี๋ยวทีนี้พอถึงวันเททองจริงเราก็จะไปเทที่วัดไปทําพิธีเททองกันที่วัด อ่าก็ในช่วงนี้นะก็ได้มีการอ่าโพสต์ออกไปก็ได้มีสานุรณสิทธ์และท่านที่มีความศรัทาในการร่วมสร้างพระก็ได้มีการบริจาคเข้ามาเป็นบางส่วนนะก็รวมๆแล้วก็น่าจะหลายพันบาทอยู่นะหลายพันบาทอยู่แต่ส่วนมากจะเน้นทุนส่วนตัว <c oughs> ครับเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้เราก็ไม่กล้าบอกบุญนะตอนนี้ย่ำแย่ที่สุดนะย่ำแย่ที่สุด สถานการณ์กำลังตึงเครียดนะเราเจะหมดแต่ไปบอกบุญบอกบุญให้ทำบุญทำบุญมันก็คงกระไรอยู่กะรเน้นเราก็เราก็เลยเน้นเอาเงินส่วนตัวก็แล้วกันพอรวบรวมได้ก็ไปซื้อทองแท่งไว้สองร้อยโลร้อยห้าสิบโ้สองรอยโลซื้อไว้เรื่อยตอนนี้ก็ได้ประมาณห้าร้อยห้าสิบแล้วนะ <c oughs> ประมาณห้าร้ยห้าสิบลจริงๆทองนะพอแล้วแหละพอแล้วทีนี้ก็แค่รอเวลาแล้วอีกอย่างเราก็ต้องการยืดระยะเวลา ยาวเพื่อให้ทางวัดเขาได้มีเวลาไปบอกบุญไปประชาสัมพันธ์ในหมู่บ้านและ,ะหมู่บ้านใกล้เคียงะจะได้เขาร่วมบริจาคเพราะเงินส่วนโน้นเราไม่ได้เอามายุ่งกับกับ,ก,บกับเรื่องของการหลอ่อพระไม่เอามาใช้จ่ายนะอันนั้นเราจะได้สร้างอุโบโสถให้เสร็จเพราะว่ามันยังค้างอยู่อีกประมาณสักิบเปอร์เซ็นตประมาณ20เปอร์เซ็นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วอืม มันจะได้เสร็จไปพร้อมกันพอได้องค์พระประธานก็พอดีบทเท่านั้นก็เสร็จไปอ่ะมันจะได้จบนะเพราะว่าตามรูปนี้แหละนะที่เราเริ่มสร้างเว้น่าจะตั้งแต่ปีพศ2560นะถ้าจำไม่ผิดนะ60 61แล้วนะแล้วนี้ก็คือแท่นพระในภายในอุโบสถแท่นพระก็เสร็จแล้วอ่าอันนี้คืออุโบสถนะส่วนที่ยังไม่เสร็จก็ยังไงชั้นล่างเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ฉาป,ปูนนะ แล้วก็ฟ้าเพดานแล้วก็พื้นยังไม่ได้ปูกัระเบื้องนะยังไม่ได้ปูกัระเบื้องอืม่งก็ยังขาดงบประมาณไม่เกินสองล้านไม่เกินสองล้านโบสถหลังนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะพอ,อโบสถเสร็จมีพระประธานเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้ก็เท่ากับว่าอุโบสถนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วก็กล่าวว่าน่นแหละรออากาศเ,เย็นๆถึงจะไปไประกอบพิธีเททองนะปลายปีละ อาจจะช่วงร้อยกระทงหรือว่าปีใหม่ปีหกเก้าอากาศจะเย็นหน่อยแล้วอีกอย่างก็ช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญเนี่ยก็บรรดาชาวบ้านที่ไปทำมาหากินที่อื่นเขาจะได้กลับภูมิลำเนาะจะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันอันนั้นก็เลยรอะอะ,ออะก็อีกไม่กี่เดือนเพราะว่าวันเวลาเดี๋ยวนี้มันเร็วจะตายไป ลืมลืมไปแป๊บเดียวใช่นี่จะครึ่งปีกแล้วเห็นไหมเนี่ยครึ่งครึ่งปีใหม่มุมพิธานเนี่ยจะครึ่งปีอีกแหละไม่เราเรเหมือนจําได้ว่าเพิ่งไหว้ครูท่านอาจารย์คมเมื่อเร็วๆนี้เองใช่ปัจจุบันนี้เดี๋ยววันที่สามพฤษภาคมถึงแล้วไหว้ครูก็อีกแค่เดือนกว่าใช่แป๊บเดียวอาจารย์ถึงงานไหวครูอีกแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเวลามันไวมากครับตอนนี้ก็ให้ทางคณะกรรมการทางวัดโน้นช่วยหาฟืนเก็บสะสมไว้ เพราะฟืนตอนสมหุ่นเนี่ยตอนเผาหุ่นคลิปพึ่งเนี่ยใช้เยอะมากนะพระประธานหกสิบนิ้วเนี่ยฟืนต้องประมาณหนึ่งคันรถหกล้อหนึ่งคันรถหกล้อเต็มๆนะไม่ใช่น้อยๆนะเพราะมันต้องสมกันสองวันสองคืนอ่ะใส่ฟืนกันสองวันสองคืนน่ะไม่หยุดเลยนะอไม่หยุดเลยอ่ะจนกว่าสีพึ่งสำลอกสีพึ่งออกจนหมด ใช้คำว,ว่าสำลอกสีพึ่งใช่สำลอกอเอาสำลอกส่พึ่งออกสำลอกมันดูฟังแล้วมันน่าเกลียดนะอาจารย์แมันจะไปน่าเกลียดตรงไหนอ่ะไม่สำลอกออกมาจ้ะารอคคำว่าสำลอกคือการเอาออกคำแปลของมันคือการเอาออกอเอาละโอเคอถามเป็นความรู้นิดนึงอาจารย์นะที่เราไปเห็นพระสวยๆเหลืองอัลามเนี่ยเขาเอาทองมาปิดรูสีพ่นนออาจารย์แล้วแต่นะปัจจุบันนี้บางวัดเขาก็จะใช้สี สีทองชั้นอย่างดีนะอย่างดีใช่จอ,อ,อย่างดีเลยอะค่อนข้างแพงหน่อยใช้สีพ่นเอา<ห>แต่โดยส่วนมากถ้าพุทธรูปองไม่ใหญ่เท่าไหร่นักก็จะใช้ทองคําเปลวงแผ่นทองคําเปลวลวดที่เราเรียกกันว่ารองร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยน,นะ<ห>เอามาปิดเอาปัจจุบันนี้มันไม่ไหวไงทองมันแพงอ่ะอก็คือมันตีมาจากทองแท่งนะทองคำแท้ๆ<ห>นะทีนี้เมื่อทองมันขึ้นทองคําเปลวเนี้ก็ต้องขึ้นตาม าพระองค์ใหญ่ก็ไม่ไหว<อ>แต่เดี๋ยวนี้มันจะมีทองวิทยาศาสตร์ที่ทํามาจากแผ่นทองแดงเหมือนไหมเหมือนมากอแล้วก็สวยด้วยแต่ทีน,นี้เราไม่รู้ว่าอายุการใช้นาน่จะได้สักเท่าไหร่เราเอาน้ําหอมน้ําอบไปผมไม่ได้นะเขาจึงห้ามใช่ไหมจันโอมันมันก็ไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวนะอืมันก็ไม่เกี่ยวหรอกทิ้งแล้วอะ่ะอืมแต่ปัจจุบันนี้มันก็ยังว่าเนาะ ศาสนาพุทธไทยไม่เหมือนพุทธอื่นเขากปติการมันเยอะข้อห้ามมันเยอะครับเออหน่วยงานราชการเป็นเจ้าของไปแล้วอืมมันไม่ใช่ของชาวบ้านครับต่อไปนี้ชาวบ้านจะยิ่งไม่มีสิทธิ์นะมันจะถูกลิดรอนสิทธิ์ไปเรื่อยๆแต่ยังไงก็ตามนะครับอาจารย์อืวัดเทพตรงธรรมนะพลาดไม่ได้เลยนะครับ